อาการเข้าเกียร์ D แล้วรถไม่วิ่ง เกียร์ไม่ทำงาน หรือเข้าเกียร์ P แล้วสตาร์ทเครื่องไม่ได้ เพราะว่าสวิตช์เกียร์สกปรกครับ เราก็ถอดออกมาล้าง ฉีดด้วยสเปรย์หล่อลื่น แล้วใช้ผ้าเช็ดคราบสกปรกออกให้หมดครับ หลังจากนั้นก็ฉีดสเปรย์ Contact Cleaner อีกรอบหนึ่ง ล้างทำความสะอาด หน้าสัมผัส ตัวสปริงของตัวสวิตช์แล้วก็ลองทดสอบโดยการกดดูครับผม สปริงจะต้องเด้งขึ้นเด้งลงเป็นอิสระครับ ใส่จระบีแล้วก็ประกอบกันเลยครับ ยึดน็อตให้ครบตามเดิม แล้วก็ใส่สลักกดให้แน่นครับ ขอบคุณครับ